ได้ตังค์จริงไหม 2 star ได้ตังค์จริงไหม
ได้ได้ได้ครับได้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 ครับ
เออ ใครยังไม่เคยเห็นครับ ใครยัง <laughs> ไม่เคยเห็น เนาะ ต้องลองนะพี่ว่า300,000เยอะไหม1 ล้านเยอะไหม อยากได้ไหม เป็น1เป็น2ให้ไวที่สุดครับพี่มีระยะเวลา กี่เดือนครับในการเป็น1 star 1 star ต้องทำยังไงครับถึงจะเป็น1 star ซ้ายแสนขวาแสนภายใน3เดือนถูกไหม
สาย upline ทำให้
ซ้ายแสนขวาแสนเนี่ยมาจากยอดตัวเองหมดเลยไหม
ไม่ครับ
มาจากยอดการลงทุนใหม่อย่างเดียวไหม
ไม่ครับ
ถูกไหม ที่ MIDEX เนี่ยทั้งเขาเรียกว่ามียอดใหม่หรือมาจาก restake ก็ได้ถูกไหมครับ ถูกไหมวันนี้ถ้าคุณเข้าใจ MIDEX จริงๆนะครับการเป็น1 star มันยากหรือมันง่ายครับ ใครบอกว่ายากกลับไปทบทวนตัวเองครับ เนาะ เนี่ย อันนี้อะไร1อันนี้1ตัวเลขเท่าไหร่พี่คูณด้วย35สิ ตอนนั้นค่าเงินมัน36ใช่ไหม พี่ลองคูณดูสิ8333 8,333นะ เนาะ ได้ตังค์ยัง300,000คอมมิชชั่นต่างหากไหม
290,000
เฉลี่ยแล้วอ่ะประมาณ400,000มั้งเนาะ ยิ่งถ้าเป็นคนเก่าได้ 10% อีกถูกไหม
พี่ต่อก็รับทั้งหมดอะประมาณล้านนิด
<laughs> อยากได้ปะ ทำดิ <laughs> จริง x เท่ากับ y ไงถูกไหม x เท่ากับ y ถ้า x ไม่เกิดแล้ว y จะเอาที่ไหนมาถูกไหมอ่ะขอดู2 star ครับ ขอดู2 star เนี่ยโทรศัพท์ผมก็เหมือนพี่ต้อมพี่ต้อมเลยครับอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย สนุกไหมครับทำไมเด็กสนุกไหมครับ
สนุกครับ
โอ้ถ้าไม่สนุกคงไม่มาเยอะขนาดนี้ถูกไหม สมการเมื่อกี้เหรียญ SS เนี่ยโตกว่าเพื่อนเลยนะ 500% เลย <laughs> แล้วก็ดีใจนะ อ่ะ เนี่ย เกือบ 30,000 เหรียญเลยนะอ่ะพี่คูณด้วย36สิ
ตอน
ตอนนั้นนะเรทราคาตอนนั้นมัน36
$1 อืม
หายแล้ว หลุดน่าจะหลุดไม่เห็นแล้ว อ่ะเห็นไหม ตอนนั้นมัน36กว่าล้านหนึ่งได้ยัง มันหวานไหมพี่ชี้ตอนนั้นน่ะล้านหนึ่งมันหวานไหมฮะ
มา
หอมไหมพี่
ของพี่ชิ
โอ้โห
นะครับ
อยากได้ละ อยากได้ละอยากได้ไหม ทำสิครับ
ล้านกว่าบาทนะครับของพี่ชิ
ยากอะไรล่ะถูกไหมโอเคไม่เป็นการรบกวนเวลา
มาถึงตัวเลขข้างล่างนะครับ
ให้เวลามี coffee break นะครับมี coffee break มีชามีกาแฟมีน้ำดื่มนะครับให้เวลาประมาณ อันนี้บ่ายสอง บ่ายสองห้าสิบแล้วกัน เนาะเลทได้นิดหน่อยนะครับเรียนเชิญครับ
คุณสตีฟ
ดื่มน้ำปัสสาวะ